ไม่แต่งโอ้โหได้แม่ดูนะโอ้ตะปะตะปะตะปะอะไรคุณเนย้ยมันมีันมีคาถาอย่างนี้เองอุ้ยพ่อโดนมั้งมะน่ะป้าเห็นเพี้ยงไหมท่านลุงอาหากว่าคาถาไม่แน่จริงมันต้องมีผัวมั้งแต่เน่ยอายเขา อ๋อเด่นอะไดเดานอดไนตะตุงตัวตะตุงตัวอัลูอัลูอาลลิตะตุง๋อเดันดวนดัโอ้ยิงพอจะไปคะทำไมอ่ะถ้าจะร้องอ่ะกลับไปฟังก่อนเถอะนี่ไงขอเึงมาเอาเอาออกคู่กันน่ะยกมันทะเลาะกันเรย่องนี้ดันนะฮะอ๋ยเมต่ามหาจุลว่ฒิกว้าง จ,จะเป่าพี่ยังพังพังพังตาของเริ่มไม่ใช่นางเอกแล้วนะให้เราด่รมกุตสูนะเว้ยแปลบอเ่คสายตานางคนนี้น,น่ากลัวเว้ยเฮีย เยตลอดกำล,ลงังตั้งเด่นใจไม่รข็งแรงแรงใดทำให้ใจที่อ่อนแออ่อนแอไปเทียงอีมัดตลอดก็ต้องรัรแน่ใจจริงคุยลเบลไม่แล้วเสียใจแท้กท่าองเตน้ามื่หาตื่นใจพี่็ไม่เลวอยาลงอตั้งต้องเบน มันปดตัวคนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจตัวมาเยอะอุ่นหวายจะไปนัดตีวานจะไปขพหาะฮาพีไปเที่ยวกันดี่าไปละลาตาพัดุโโอ้โหขยันแ้่เนี่ยมางไง

ตรงเนี้ยคนนะครับไม่ใช่เป็ดไก่สบายอ่ะเฮ้ยเมยอุ้ยอะไรเบลออารถไปติดเติงให้กูด้วยนะรถอะไรเื็นคนโดให้กูอยู่ด้วยกูย,ยังเช่าบ้านเลยตัวกูเป็นขุยปูหมดเลยวบ้าทำให้กูอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเป็นอะไร